บิ๊กแมตช์อาเซียนครับ บี จี ศึกแข่งสายเลือดเจอกับบุรีรัมย์ครับ
ครับ มาปีนี้มาดู บี จี กับบุรีรัมย์ไม่ว่าจะเป็นตัวนักบอลทรงหรือว่ารูปแบบต่างๆ
ครับ
ถ้าพูดโดยภาพมองแบบมองผ่านๆเนี่ย
ครับ
เหมือนกับจะสู้ได้แต่ถ้ามองลึกๆแล้วลำบากแล้วคือสำรองของบุรีรัมย์ไม่มีจริง
<laughs> ตัวจริงหมด
ตัวจริงหมดตัวจริงหมดอยู่ที่ใครจะจับใครด้วยความเหมาะสมของเกมนั้นๆมากกว่า
แต่ว่าตอนนี้รายการนี้คงจะต้องงัดตัวต่างชาติมาใช้ให้เต็มที่สุดนะพ่อ
มันลงได้กี่ตัว
อันโค้ดเจ็ด
โหเจ็ดเลย
ผสมมั่วให้หมดเจ็ดอยู่ในเจ็ด
ตัวต่างชาติ บี จี มันก็เหมือนตัวไทยอะสิ มันไม่ใช่สร้างความแตกต่างตัวไทยบางทีเล่นดีกว่าด้วยอันนี้พูดตรง
<laughs> ยะโฮเจอกับแบงคอกโอ้โหนี่น่าดูเพราะ
ๆยาโฮเล่นในบ้านนะ
อยากรู้ว่าอ่าแบงคอกนี่เพิ่งเดินทางไปนะฮะพอเดินทางไปถึงเนี่ยผมก็อยากรู้ว่าเฮ้ยจะเจอกับยะโฮเนี่ยสู้ได้ไหม
ครับ จะเล่นแบบไหนยังไง
ครับ
นะเพราะว่าถ้วยแบบนี้ยะโฮคงมี rotation แต่ rotation ยะโฮมันตัวคุณภาพคล้ายๆบุรีรัมย์ส่วน บียูก็คงต้องโรยเช่นกันนะเพราะว่าผู้เล่นมันล้ามาก
ครับ เกมนี้นะครับในโชวปี้คัพศึกสายเลือด บี จี บุรีรัมย์พ่อคิดว่าไงครับ
ก็มีคาบ้านกับคาที่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพ่อตุ๊กกับแตงโมเช่นเคยพ่อตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับเรามาคุยกันถึงบิ๊กแมตช์อีกแล้วช่วงนี้บิ๊กแมตช์เยอะ
ดีครับนะ
แต่ว่าเป็นรายการอาเซียนนะพ่อฮะ
ครับก็ถือว่าอาเซียนก็ถือว่าบิ๊กแมตช์นะเพราะแต่ละทีมก็ส่งทีมที่เข้ารอบระดับแบรนด์เนมมาทั้งนั้นน่ะ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็สนุกสนานตื่นเต้นด้วยนะครับ
ครับโชปี้โชปี้
อ่าโชปี้ปีที่แล้วที่ผ่านมาก็โชปี้
ครับ
บุรีรัมย์ฟาดซะ
โอ้โหสิบกว่าล้านนะ
นาทีสุดท้าย นาทีสุดท้ายยิงไปได้ยังไง
ครับอ่ะแต่เรามาดูกลุ่มกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าบางทีมก็ลงสนามกันไปแล้วเนาะอันนี้ก็ก่อนเกมเนี่ยนะครับก็กลุ่มแรกเนี่ยนะครับก็เป็นทางด้านของแทมปิเนสนะครับที่มีสามคะแนนนะครับลงสนามไปเอาชนะไปได้
นะครับ ครับผม ครับ
สามหนึ่ง นะครับแล้วก็ทางด้านของ บี จี ปทุมเอาชนะไป สองหนึ่ง สาม แต้มบุรีรัมย์ครับมีแต้มเดียวนะครับเซลังงอมีแต้มเดียวกงอันฮานอยมีศูนย์แล้วก็เซบูศูนย์แต้ม
อืม
ขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่ม B นะพ่อฮะกลุ่ม B เนี่ยก็เป็นสวายเหรียงมีสามแต้มนะครับชนะมา
ครับ
สามศูนย์ นะครับก็ชนะฉานนะแล้วก็เป็นยะโฮครับยะโฮเนี่ยชนะมา สามหนึ่ง ชนะไลออนซิตี้เซนเลอร์นะพ่อฮะก็ประมาณนี้ส่วนนำดินกับทางแบงคอกยังไม่ได้ลงสนามในสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูคู่แรกกันก่อนนะครับบิ๊กแมตช์อาเซียนครับ
อืม อืม
บี จี ศึกแข่งสายเลือด
ครับ
เจอกับบุรีรัมย์ครับ
ปีที่ผ่านมามันก็ต่างคนคือต่างเหมือนกับบุรีรัมย์จะดูดีกว่านิดๆนะ
ครับ
นะปีที่ผ่านมานะ
อืม
บี จี ก็ดูเหมือนกับจะ เจอบุรีรัมย์ทีไรแต่แต่ก่อนหน้านั้นดูดีแต่ใกล้แต่ยังไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้แต่พอมาปี
ใกล้ๆใกล้ๆฮะ ครับ
มาปีนี้มาดู บี จี กับบุรีรัมย์ไม่ว่าจะเป็นตัวนักบอลทรงหรือว่ารูปแบบต่างๆ
ครับ
ถ้าพูดโดยภาพมองแบบมองผ่านๆเนี่ย
ครับ
เหมือนกับจะสู้ได้แต่ถ้ามองลึกๆแล้วลำบากแล้ว
ครับ
นะฮะในส่วนที่การเจอกันคราวนี้ในส่วนของบีจี
มันเห็นความห่างค่อนข้างเยอะ
ความห่างมันเกิดจากการเล่นน่ะ
ครับ
มันเกิดจากการเล่นในทั้งถ้วยเอเชียที่ บี จี ลงไปแล้วถึงแม้จะชนะมาได้สามแต้มก็ตาม
ครับ
รวมทั้งในส่วนของความห่างของเวลาเล่นกับเกมในทีหนึ่งไทยลีกหนึ่งผู้เล่นที่ลงไปมันต้องยอมรับว่าผู้เล่นต่างชาติตอบโจทย์ไม่ได้เลย
ครับ ครับ
มีปัญหาทำให้ผู้เล่นไทยแบกด้วยอันนี้พอทีมมันไม่ล้านไม่
อืม
balance ผู้เล่นต่างชาติต้องต้องแบกคนไทยกลายเป็นว่าคุณจะมาแบกเราไม่ได้แล้วเราจะไปแบกคุณก็ไม่ไหวเหมือนกันก็เลยทำให้ทีมมีปัญหาการจัดระบบระบบวิธีการก็มีปัญหา
อืม อืม
ใช้วิธีการความสามารถเพราะตัวเป็นหลักนี่มันก็จะเหนื่อยจะเหนื่อย
ครับ
นะฮะมันตรงข้ามบุรีรัมย์ที่มันมีครบเครื่องต้มยำทุกแผงมัน
ครับ
ผู้รักษาประตูหลังกลางหน้าทั้งระบบภายในระบบนอกสนามคนเปลี่ยนตัวสิบเอ็ดคนแรกหรือว่าผู้เล่นสำรองมันคือผู้สำรองของบุรีรัมย์ไม่มีจริง
<laughs> ตัวจริงหมด
ตัวจริงหมดตัวจริงหมดอยู่ที่ใครจะจับใครด้วยความเหมาะสมของเกมนั้นๆมากกว่าแล้วจะพักใครเพื่อเล่นอะไรทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับของบุรีรัมย์มันครบเครื่องมากกว่านะครับ
ครับ ครับ
นะครับ
คือแต่จะบอกอย่างนี้ครับ เราก็ต้องดูนิดนึง อ่ะ คราวนี้เล่นบ้าน บี จี ก่อนนะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่า บี จี เนี่ยก่อนหน้านี้เอาชนะคงอาฮานอยมา สองหนึ่ง จริงๆเกมนั้นเนี่ยก็โดนใบแดงแต่ก็ยังชนะนะพ่อ
ครับ ก็จากพี่เจไง
ครึ่งสนาม
ยิงแบบลูกมหัศจรรย์พันลึกอ่ะ
ครับ
ก็ถือว่าฝีมือเอาความสามารถเพราะตัวพี่เจล้วนๆอ่ะ ก็ถ้าเป็นคนอื่นก็สลบไม่ได้นะฮะ
ครับแล้วลงเป็นตัวสำรองนะครับยิงสอง
แล้วเหตุการณ์แบบ ก็พี่เจหลังๆทำไมตัวสำรองอีกเราไม่รู้นะบอลไทยบอลไทยลีกก็สำรอง
ครับ
บอลช้อปปี้ก็สำรอง
คือความสมบูรณ์ของร่างกาย
ก็ไม่รู้ว่าจริงมันจะอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าพูดดูดีก็ความสมบูรณ์ร่างกายพูดดูดี
<laughs> แต่แต่ถ้าเราเจอก็บอกผมพร้อมครับพี่
ถ้าเจอมันมันเราก็ไม่รู้ว่าเขามันไอความสมบูรณ์มันวัดกันแบบไหนยังไง
<laughs> อืม
เพราะว่าแต่ละคนแต่ละความคิดไม่เหมือนกันแต่ในฐานะที่เราก็อยู่แวดวงฟุตบอลมาเราก็เห็นว่าร่างกายมันก็โอเคนะแต่เขาวัดกันยังไงเนี่ยก็ต้องไปดูว่าสโมสรนั้นมีเครื่องวัดแบบไหนอย่างไรนะครับพี่เจถึงลงที่หลัง
อืม อืม ครับ
นะฮะคนเก่งมันต้องลงก่อนดิคนเก่งลงที่หลังมันมัน
อืม
ถ้าคนเก่งลงหลังมันต้องอายุสามสิบกว่าสามสิบห้าอย่างเงี้ยคนเก่งลงหลังได้
อืม ครับ
แต่ถ้าคนยังอายุสามสิบต้นๆนี่มันต้องลงก่อนนะ มันมันทำให้ทีมมันเป็นประโยชน์ต่อทีมมากนะครับ
อืม ครับแต่ว่าตอนนี้รายการนี้คงจะต้องงัดตัวต่างชาติมาใช้ให้เต็มที่สุดนะพ่อ
อืม มันลงได้กี่ตัว
อันโค้ดเจ็ด
โหเจ็ดเลย
ผสมมั่วให้หมดเจ็ดอยู่ในเจ็ด
ตัวต่างชาติ บี จี มันก็เหมือนตัวไทยอะดิ มันไม่ใช่สร้างความแตกต่างตัวไทยบางทีเล่นดีกว่าด้วยอันนี้พูดตรงๆ
<laughs> ครับ
อย่างตัวต่างชาติทีมอื่นอย่างถ้าเป็นบุรีรัมย์เนี่ยเจ็ด มันดีมันดีกว่าตัวไทยอ่ะ
อ่าพูดตรง
นี่พูดตรงไงแต่ของ บี จี เจ็ดตัวไทยยังดีกว่าตัวไทยลงกว่าไม่ดีกว่าเหรอตัวไทยลงไม่ดีกว่าดีกว่าตัวต่างชาติด้วย
ๆ อืม
นะของ บี จี นี่พูดตรงๆนะเพราะของ บี จี ตัวต่างชาติมันมันทำเหมือนหลายคนไงมันก็ลำบากเนาะ
โอ้โห ครับ เกรด เอ นะฮะ
ก็มันมันต้องยอมรับว่ามันเห็นแบบนั้นจริงๆนะแต่คนอื่นอาจจะเห็นมุมมองแตกต่างผมนะฮะก็คุณก็เป็นสิทธิ์ของคุณแต่ผมเห็นแบบนี้ว่าตัวต่างชาติของบุรีรัมย์เนี่ยดีกว่าตัวต่างชาติของ บี จี เยอะมากนะฮะฉะนั้นมันตอบโจทย์ได้มากกว่านะครับ
อืม ครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เอนเดียเย่ ดรินยิต ซานโดคัตเซ่ ทาทากิโอเซ โดอิ คือพูดมาแล้วไม่รู้สึกขนลุกนะครับ
ไม่ขนลุกที่ซื้อมาแค่นั้นแหละ
ครับ
แต่แต่ขนลุกที่ลงนี่มันเฉยๆไง ผมว่าเฉย
ส่วนบุรีรัมย์พ่อบุรีรัมย์ก่อนหน้านี้เขาเอาชนะเอ่อเซเอ่อเสมอเซลังงอมา หนึ่งหนึ่ง ในถ้วยนี้
ๆครับ
ก็โดนคริกอร์ยิงด้วยนะ
ครับ
เออก็เด็กเก่านะครับ แต่ว่าคือจะบอกว่างี้ผมไปดูในถ้วยรายการที่ใช้ยุโรปเยอะๆ นักเตะต่างชาติเยอะๆเพราะไอ้โรเบิร์ตซูดปีเตอร์ซูดเกาซิสมันเล่นด้วยกันมันดูแบบมันมันเนียนชนิดที่ว่ามันดีมากๆเลยพ่อ
ใช่ครับ ก็ทุกคนน่ะใครลงผมว่าผมบอกบุรีรัมย์ตอนนี้ใครลงผมดูผมก็ชอบหมด
อ่า
เพราะเพราะมันมันเล่นดีจริงๆมันเล่นดีแล้วมันก็เล่นในมาตรฐานที่เฮ้ยมันมันใช่อะนะมันใช่มาตรฐานของเขาที่ระดับแบบนี้มันเออดูแล้วมันเนียนตานะดูมีมิติดูวิธีมันก็เออมันมันดูแล้วได้ประโยชน์ด้วย
ครับ ครับ คุ้มค่ากับการดูเลย ครับ
นะฮะมันเออมันเออเขาตอบโจทย์มาแล้วจำบางคนตอบโจทย์ไม่ได้เขาก็เปลี่ยนตัวที่มันตอบโจทย์ลงมามันแก้ไขสถานการณ์ได้หมดนะ
อืม
คือมันเป็นทีมในอย่างนี้มันเห็นมันเห็นชัดเจน
ครับ
แต่เมื่อเห็นชัดเจนเราก็ต้องพูดด้วยตาไม่ไปค้านสายตาได้ไงใช่ไหม
ครับ
แต่อย่างบีจีมันมันค้านสายตามากเพราะผู้เล่นมันมันภาษาบ้านๆเขาประดักประเดิดมันยังต่อกันไม่ติดบางบางอย่างมันก็เลยทำให้มีทีมมีปัญหาโค้ชก็เกาหัวไปมันมันก็จะเป็นปัญหาของโค้ชเยอะมากนะครับ
อืม ครับ ตอนนี้เขาน่าจะนะ ในในถ้วยนี้แล้วกันนะ เกมที่แล้วเขาใช้ใครบ้างต่างชาตินะครับ เขาก็จะใช้เคอร์ติสกู๊ดโกเมียงซอกนะครับ ประตูนี้เขาใช้ฉัตรชัย พอเขาก็เปลี่ยนให้ให้โอกาสหลายๆคนนะครับให้ให้ศศลักษณ์ลงด้วย
ใช่ใช่ชัดชัยลงตลอดใช่ใช่ครับ ศาสลักก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ ธนกิจโชติเมืองปากก็ได้เล่น
อ่าก็ถืออ่า
คือถ้วยนี้มันจะเป็นเด็กลงมานิดหนึ่ง
ก็ถือว่าแต่คุณภาพมันธนกิจก็โอเค
ครับ
ศาสลักก็ดีไม่ใช่ไม่ดีนะครับ
ครับ อ่านะครับ แล้วก็ผสมผสานไป ตอนนี้ตัวเขามีให้เลือกสรรเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ
ส่วนจะส่งใครก็แล้วแต่เขาเพราะว่าทั่ว
ใช่พิธีวัฒน์อาจจะได้ลงด้วยซ้ำ
อ่าใช่ใช่ใช่พ่อ
อ่าก็มีสิทธิ์ปฐมพลอะไรพวกนี้
ครับ
รัตนากรอะไรพวกนี้ในมันก็มีสิทธิ์ได้เล่นนะครับ
ครับ อ่าเพราะว่าเจอจากทีมจากไทยลีกก็สู้สู้กันได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ เขาเขาประเมินแล้วว่านะเวลานี้ บี จี สามารถที่จะใส่อะไรลงไปเจอได้ผมว่าเขาเขาน่าที่จะมีการเปลี่ยนผู้เล่นไทยลงเยอะนะ
ครับ
ของ บี จี น่าจะคิดเยอะ
ครับ แต่ว่าบุรีรัมย์ก็อ่ากังวลนะพ่อ เพราะว่าแต้มเกมแรกเขาแต้มเดียวไง
อ่าใช่
แต่บีจีเขาสามมา
แต่ด้วยศักยภาพทีมเขาอยู่ที่เขาจะเอาหรือไม่เอา
อ่า
แค่นั้นเองว่าจะจัดตัวแบบไหนแต่เขา rotation แน่นอนเพราะทีมเขา
ครับ
squad มันใหญ่มาก
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ตกลงนะครับ
อืม แล้วทาง บี จี นี่ก็รับประกันได้ว่าล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยออกมาว่าเขาบอกว่าสู้เต็มที่เพราะเขาหวังรายการนี้
อ๋อหวังนี่ก็ก็ถือว่าถ้าสู้เต็มที่ก็ต้องมาดูว่าจะจัดพี่เจลงป่ะถ้าสู้เต็มที่ต้องเอาพี่เจลงสิบเอ็ดคน
ครับ
ถ้าพี่เจยังไม่ลงสิบเอ็ดคนยังไม่สู้เต็มที่
ยังไม่สู้เต็มที่
ยังไม่ในในความคิดผมนะแต่ถ้าคนอื่นอาจจะคิดว่าสู้เต็มที่แล้วแต่ถ้าพี่เจลงเมื่อไหร่ผมว่าสู้เต็มที่
ครับ ครับ
นะครับ
อ่ะ อันนี้ก็คือคู่แรกนะศึกสายเลือดแต่ผมว่ายังไงก็มันนะครับ
ครับ มันมันมัน
มาต่อนะครับ ยะโฮเจอกับแบงคอก โอ้โหอันนี้น่าดูเพราะ
ยาโฮเล่นในบ้านนะ
อยากรู้ว่าอ่าแบงคอกนี่เพิ่งเดินทางไปนะฮะพอเดินทางไปถึงเนี่ยผมก็อยากรู้ว่าเฮ้ยจะเจอกับยะโฮเนี่ยสู้ได้ไหม
ครับ จะเล่นแบบไหนยังไง
ครับ
นะเพราะว่าถ้วยแบบนี้ยะโฮคงมี rotation แต่ rotation ยะโฮมันตัวคุณภาพคล้ายๆบุรีรัมย์ไงมันดี
มันโลมาแล้วพ่อนัดที่แล้วมันชนะ แปดศูนย์
มันมันก็มันถือว่าตัวคุณภาพเขาดีจริงๆ
ครับ
ส่วน บียูก็คงต้องโรยอีกเช่นกันนะเพราะว่าผู้เล่นมันล้ามาก
ครับ ลามาก
นะฮะคงต้องมีการเปลี่ยนโดยเฉพาะแดนกลาง
ครับ
อาจจะต้องเปลี่ยนพอสมควรไอ้ตัวเดิมที่เล่นกับบุรีรัมย์อาจจะต้องมีเปลี่ยนนะฮะ
ครับอ่ะอย่างตัวที่ลงสนามไปเนี่ยนะครับก็มีวีรเทพทิติพันธ์ปกเกล้าเขาก็จัดเต็มมาแล้วพ่อ
นะครับ ใช่อันนี้ต้องเปลี่ยนบ้าง
แต่เจอยะโฮมันจะแผ่วไม่ได้นะพ่อ
ไม่ เราก็ไม่รู้ไงไอ้แผ่วไม่ได้นี่ก็อยู่ที่โค้ชในการวางแท็กติกแต่เพียงแต่ว่าตัวมันต้องเปลี่ยน
เออ อืม ครับ
เปลี่ยนเอาใครที่มันสดลงไปอย่างเงี้ยนะฮะแต่เพียงแต่ว่าแผ่วไม่ได้มันเป็นคำพูดที่ดีอยู่แล้วเพียงว่าจะทำไงไม่ให้แผ่วเติมคนที่มีพลังขับเคลื่อนไหมถ้าถ้าสามคนนี้ลงพร้อมกันผมว่าเป็นไปไม่ได้
อ่าอ่า ครับ ไม่ได้เขา
มันจะต้องโดยหลักมันจะต้องมีการเปลี่ยนฮะโดย
เขายังมีคุโนริอยู่เขายังมีญี่ปุ่นอยู่
ทีละสินเนี่ยต้องพักด้วยซ้ำ
โอ้น่าจะ
พอเล่นเก้าสิบมาแล้วต้องพัก
ครับ
ต้องพักนะต้องเปลี่ยนคนอื่นเล่นนะครับ
ครับ คือถ้าถ้าธีรศิลป์เล่นอีกนี่ก็ <laughs> สุดยอด
ไม่ไหวไม่ไหวร่างกายไม่ไหวร่างกาย
อายุไม่ได้แล้ว
ร่างกายไม่ไหวสามสิบเจ็ดแล้วร่างกายต่อเนื่องไม่ได้ต้องมีพักผมว่าธีรศิลป์ต้องพักแล้วเอาคนอื่นลงนะครับ
ครับ ครับแต่ตัวอื่นๆก็น่าจะมีถ้าถ้าถ้าลงกันต่อเนื่องก็จะพวกกองหน้าอย่าง
นะฮะ เอเวอร์ตันยังไงต้องยืน
ครับ
คนนี้กัปตันทีมไม่ยืนไม่ได้เพราะข้างหลังมันมันเดี๋ยวไม่ยืนแล้วหลวม
อืม แล้วก็ไมอาโอ้โหล้าเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้ต้องใจต้องต้องยืนคู่กันนะครับต้องต้อง
แต่เล่นพฤหัสนู่นพ่อ
อ๋อก็ยังโอเคเพียงแต่ว่ายังไงมันต้องยืน
ครับเล่นพฤหัสสี่โมงครึ่ง
นะครับ
นะครับส่วนบุรีรัมย์มาเล่นทุ่มหนึ่งวันพุธ
อืมครับ อื
นะครับมันก็จะมีเวลาพักนิดนึง
ม พักบุรีรัมย์จะพักน้อยหน่อยแค่นั้นเองแต่แต่ตัวคุณภาพมันเยอะกว่าไง
ก็มี ครับ
นะครับ
ส่วนตอนนั้นน่ะที่เราวิเคราะห์กันก็คือส่วนมากอ่ะ บี ยู ถ้าจะเปลี่ยนมีให้เห็น สี่ถึงห้าตำแหน่งแน่ๆคือมันก็จะมีทางด้านของนิติพงษ์เนี่ยอาจจะสลับมา
ใครใครบ้างไม่รู้อยากจะรู้ว่าใครลงมา เออนิติพงศ์อาจจะเล่นทางด้านขวาอาจจะลงอาจจะลง
ใช่ครับพ่อ คือไอ้แบ็กซ้ายขวาเนี่ยเขาจะสลับตลอดเขาถึงใช้อาหารลงไปก่อนเนี่ยพ่อ
เออ เออใช่ใช่ลุ่งรัฐอะไรเนี้ยอาจจะมีอาจจะได้มีโอกาสไปเล่นทางขวาบ้างอะไรเงี้ยเออ
อ่านะครับ ครับแล้วก็ใช้วันชัยอ่าก่อนหน้านี้ใช้วันชัย
กันตพงศ์ตรงกลางหรือเปล่ากันตภพอ่ะ
อ่าใช่มีกนพงศ์นะครับเขาพักไว้หมดเลยคุโนรินะครับอ่ามุตเซนอากาซานี่อะไรอย่างเงี้ย
กันตพล เออ อาจจะต้องเปลี่ยนใช่ต้องเปลี่ยนแล้วไม่งั้นไม่ไหว
อันนี้มีในใจอยู่แล้ว
ใช่ครับ พี่แบงค์เขาคงมีวิธีการอยู่แล้วล่ะ
อ่าแต่ว่าเจอยะ
นะครับแต่อาจจะหนักหน่อยไปเยือนยะโฮหนักหน่อยนะ
คือยะโฮมันตัวผู้เล่นต่างชาติมันทั้งทีมอะพ่อ
ครับใช่ใช่ใช่
<laughs> อย่าบอกมาเลนะที่เห็นขึ้นว่าธงชาติมาเลไม่ใช่นะ
เออ
เออฮาเวลเงี้ยขึ้นมาเลฟิเกเรโดมาเลมันไม่ไม่เลฮะมันบราซิลอะพ่อนะครับเมนเดสคาสติเยโค
อืม ใช่ อืม
นะครับมีไอมานคนเดียวที่บราเอ่อมาเล
ไอมานส์
อ่านะครับแล้วก็มีใจโร่กองหน้าของเขามีเบิร์กซันเฮเบตี้เฟอร์นันเดส
เบิร์กสัน เบิร์กสัน
เฮเบตี้อย่างเงี้ยพ่อ
แฮมเบอร์ตี้ยังอยู่เหรอเผลอๆได้โชว์ได้เห็น
ครับ ก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะส่งไหมมันลงได้เจ็ดแต่ว่าไอ้รายชื่อที่
อ่า
backup มาได้หมดนะครับอยู่ที่เลือกใครเลยนะครับเดี๋ยวต้องไปตัดออกเอาที่เหลือมันก็
อืม
ต่างชาติทั้งนั้นอยู่แล้วเราเห็นเกมเจอกับบุรีรัมย์อยู่ที่ว่าเขาจะเลือกใครเท่านั้นเองนะครับในการส่งลงสู่สนามนะครับอ่ะแต่ว่าล่าสุดเขาชนะมา
อืมอืม ครับ
แปดศูนย์ นั่นแหละ
อืม
ในลีกเขาเล่นมาหกนัดพ่อ
อ่าชนะรวดมั้ง
รวด
อ่าว่าแล้วชนะรวด
ไม่เสมอไม่แพ้ยิงได้ยี่สิบหกประตูครับ
สุด โอ้
ทีมอื่นเนี่ยยิงบางทีมยังได้สองลูกสามลูก
โอ้
สี่ลูก
ดูดันดูดัน
นี่ยี่สิบหกพ่อ
ดูดันดูดัน
ก็นั้นละแปดอะพ่อ <laughs>
ดูดันดูดัน ก็ถือว่าดุดันฮะ
อ่ะเพราะงั้นสรุปนะครับเกมนี้นะครับในโชปี้คัพศึกสายเลือด บี จี บุรีรัมย์พ่อคิดว่าไงครับ
ก็มีคาบ้านกับคาที่
มีสองอย่าง
ใครคาบ้านคาที่คือคาบ้านก็คือว่า
โอ้
บี จี คาบ้าน
ครับคาที่ฮะ
คาที่ก็คือ บี ยู ไปเยือนยะโฮคาที่ <laughs> คาบ้านกับคาที่
ครับคือถ้าคู่แรกเนี่ยพ่อมองว่า บี จี ยังไงก็ต่อกรยาก
ก็คาบ้าน
ฮะแต่ว่ายะโฮมีอาจจะแบงค็อกได้ไหม
ผมคาผมว่าคาที่
เดียว
ครับแค่นั้นเราไปเปลี่ยนไปตีความหมายเอง
ครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับเอาใจช่วยทุกทีมที่มาจากบ้านเรานั่นเองนะครับอ่ะ
ครับ วิเคราะห์จากความเป็นจริงนะครับส่วนโลกความเป็นจริงผลมาเป็นแบบไหนก็เรื่องของกีฬานะครับ
ครับ ครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้พระตุ๊กแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับใครอยากได้ทาวน์โฮมสามชั้นดูทางนี้เลยนะครับพื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับและต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับสามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยและที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกเดือนโดยไม่ต้องติดเองแบบนี้อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ